สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามาดูต้นนี้ค่ะ โซนนี้เลยกุหลาบเลื้อยนะคะ ที่ว่าลงใหม่2ต้นนี้ละค่ะ มันยังไม่มีซุ้มไม่มีอะไรนะคะ พอดีในบ้านมันมีซุ้มว่างเปล่าอยู่ อันนี้เป็นไซส์160นะคะ ไซส์160แต่ว่าเพื่อนมันที่อยู่ตรงเนี้ยไซส์2เมตรนะคะ ไซส์2เมตร เห็นมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาปักดีไหมจะลองเอามาปักตรงนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้เพราะว่ามันมีกิ่งเยอะหน่อย กิ่งเยอะกว่าเขาหน่อย อันนี้ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่เนี่ยมีกิ่งเยอะกว่าเขาหน่อย อันนี้มีอยู่กิ่งเดียวยาวๆก็เลยยังไม่ปักก็ได้นะคะ เอามัดใส่รั้วนี่แหละค่ะ ตอนแรกก็มัดใส่รั้วไปแล้วนะ เห็นมันมีซุ้มเหลืออยู่ก็เลยลองมาปักดีไหม เดี๋ยวจะลองปักดูนะคะว่ามันจะได้ประมาณไหน ลองดูเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ว่างค่ะว่าง วันนี้ว่างงานค่ะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ เมื่อเช้าตื่นมาโอ้ยเสียงนกร้องแบบดีมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ตอกลงให้มันแน่นก่อนนะคะ อู้ยระวังหักค่ะ นี่ค่ะ ตอกดินลงหน่อยนะคะเนี่ย ตรงโคนต้นมัน นี่ค่ะ แล้วก็มัดขึ้นมาแนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะเนี่ยค่ะมัดเรื่อยๆไฟๆมาข้างนี้ แค่นี้เองค่ะนี่ ส่วนกิ่งนี้เราก็ อันนี้ไม่ค่อยมีหนามนะคะเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือดูดิคะ ไม่ค่อยมีหนามเลยเนี่ย ต้องรีบทำนะคะเนี่ยมันเดือน2แล้วเดือนกุมภา เนี่ยมันเริ่มแตกๆมาแล้วเราไปจับมันแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันหักนะคะ เนี่ยมันเริ่มแตกๆมาแล้ว โน้มมาฝั่งนี้ค่ะเนี่ยโน้มมันมา ฝั่งนี้นะคะเนี่ย แล้วก็มาจับมันมัด จับมันมัด กิ่งเล็กๆมันเยอะนะไม่รู้ว่ากิ่งเล็กๆเนี่ยมันจะติดดอกไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะก็เลยยังไม่ตัดทิ้ง มัดมันไปก่อน มัดมันไปก่อน เนี่ยมัดไว้ประมาณนี้นะคะ พวกนี้เราก็จับมัดขึ้นมา ตรงนี้ค่ะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ถ่ายคนเดียวก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> มันไม่มีใครจับกล้องจับอะไรให้นะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวันนี้ก็มีแดดบ้างครึ้มบ้างนะคะ ลองจับมัดดูแบบนี้นะคะเนี่ย จับมัดดู เนี่ยเสร็จแล้วค่ะประมาณนี้ เรากลัวตรงนี้มันล้มใช่ไหมคะ กลัวตรงนี้มันล้ม แบบนี้มาค่ะเนี่ย ยาวๆในบ้านเรามันมีนะคะ แค่นี้เองค่ะเสร็จเรียบร้อย ดูใกล้ๆกันนะคะนี่ ดูใกล้ๆกันกลัวมันจะล้มใช่ไหมคะ เอาลวดที่แข็งๆอ่ะมามัดไว้ก่อนนะคะในบ้านมีค่ะ แค่นี้ก็ไม่ล้มแล้วค่ะเนี่ยไม่ล้มแล้วแต่ว่า เวลาช่วงเดือน7เดือน8มันมีพายุลมแรงนะคะมัดให้แน่นๆหน่อยก็ดีเหมือนเนี่ยค่ะเพื่อนเขาพวกนี้นะคะเนี่ยมัดไว้กับรั้วนี่นะคะ มัดไว้แบบนี้ ข้างบน2แล้วก็ข้างล่าง2ก็ได้ค่ะมัดไว้แบบนี้ นี่นะคะนี่ มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตบลงมาหน่อยก็ได้ แค่นี้เองค่ะอันนี้ซุ้ม160นะคะ ถ้ามันต้นมันยังไม่ใหญ่เราไม่ต้องซื้อซุ้มมาก่อนก็ได้นะคะเพราะว่ามันเปลืองประหยัดเงินไว้นี่ค่ะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ ข้างในไม่มีกิ่งกุหลาบนะคะเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ อยู่ว่างๆก็เอ๊ะมันยังเหลืออยู่ก็เลยเอามามัดเลยค่ะนี่ ต้นนี้เดี๋ยวจะจับโค้งมาฝั่งนี้นะคะต้นนี้ นะคะเริ่มจะแตกตาแล้วนะคะถ้าจะมัดซุ้มก็ให้รีบมัดตอนนี้นะคะ หนาวค่ะวันนี้ก็หนาวลมแรงเอ้ยลมมีลมแล้วก็ครึ้มไม่มีแดดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย160 เซน ข้างๆนี้ก็2 เมตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้ว มัดซุ้มไม่ได้ยากนะคะไม่ยากไม่ยาก กุหลาบบางสายพันธุ์ก็ไม่ค่อยมีหนามกุหลาบนะคะ ไม่ค่อยมีหนามกุหลาบเท่าไหร่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โซนนี้ สวัสดีนะคะมัดกิ่งกุหลาบให้เข้ากับซุ้มค่ะ